ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและวันนี้ลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยนะครับใน นามพรรคเศรษฐกิจนะครับดร.พราหมณ์อิศราสวัสดีครับดร.พราหมณ์ครับ
สวัสดีพี่นุสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับคุยเรื่องพลเอกรังษีนิดนึงนะฮะตอนนี้เนี่ยพลเอกรังษีเนี่ยเนื่องจากว่ามาแรงพอมาแรงก็ต้องโดนมรสุมรุมกระหน่ำนิดนึงโดยเฉพาะการที่ท่านพลเอกรังษีเนี่ยลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่10นะครับเข้าใจว่าท่านอยากจะให้พรรคท่านเนี่ยเข้าไปเยอะๆเพราะว่าถ้าเข้าไปคนเดียวเนี่ยก็เป็นหน้าที่สสท่านบอกว่าท่านไม่อยากทำหน้าที่สสอยากจะเข้าไปบริหารก็คือจะเป็นรัฐมนตรีเพื่อจะได้ผลักดันนโยบายต่างๆนานา 1-5 ก็เป็นคนของคริสกับพรรคเส้นด้ายในอดีตพรรคเส้นด้ายส่วน 6-9 ก็เป็นคนของพรรคท่านท่านก็อยู่ที่หมายเลข10ถ้าวันนี้คนเลือกพรรค เศรษฐกิจน้อยท่านก็ไม่ได้เป็นสสแต่ถ้าอยากให้ท่านเข้าไปเป็นสสก็เลือกให้ได้4ล้านเสียงถ้าได้10คนเนี่ยไม่ได้พลเอกรังษีก็ไม่ได้เป็นสสอย่างเดียวก็ได้จะเป็นรัฐมนตรีเพราะว่าแปดเก้าอี้สสเท่ากับ1รัฐมนตรี ท่านดร.พราหมณ์วิเคราะห์เรื่องนี้เลยดีกว่าจะได้เคลียร์กันนะฮะเรื่องพลเอกรังษีครับ
ก็เรื่องนี้เราก็คง ต้องถามกลับไปที่พี่น้องคนไทยครับพี่นุครับ เพราะว่าการที่บอกว่าพี่รังสีจะได้กี่คนบางคนก็บอกว่าได้ไม่เกิน3เก้าอี้บางคนก็ไม่เกิน5หรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่พวกเราคนไทยก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าเราเคยกาให้พรรคเพื่อไทยถึง30เก้าอี้ กาให้พรรคส้มถึง40เก้าอี้ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้ถ้าพรรคการเมืองไหนตอบโจทย์ที่คนไทยต้องการได้ คนไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ เพราะฉะนั้นนี่มาที่พี่รังสีเนี่ย ถ้าสิ่งที่พี่รังสีนำเสนอกับคนไทยนโยบายของท่านมันมีประโยชน์กับประเทศไทยนะ ผมคิดว่า แค่ลำดับที่10นี่บางทีก็อาจจะน้อยเกินไปก็ได้นะใครจะมองข้ามได้คนไทยบางทีก็อาจจะแบบ เฮ้ย สถานการณ์ตอนนี้มันไม่มีใครเลยนะที่จะให้ความหวังอะไรกับคนไทย ถ้าคนไทยมองว่าตารังสีนี่แหละจะสามารถกอบกู้ประเทศไทยได้ให้ความหวังกับประเทศไทยที่เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้านะ มันก็เป็นไปได้นะมันอาจจะได้ถึงเก้าอี้ที่ตัวที่15หรือตัวที่20ก็ได้ เห็นไหมครับมันไม่ใช่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นพี่รังสีแกก็น่าจะประเมินแล้วล่ะว่า นโยบายที่แกนำเสนอออกมานะมันน่าจะเกิดประโยชน์กับคนไทย มันน่าจะสำคัญกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวท่านรังสีเองว่าจะนำเสนอกับพี่น้องยังไงว่านโยบายของท่าน มันตรงกันกับปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ไหมพี่น้องประชาชนเขาเห็นด้วยไหมกับที่ท่านเสนอนโยบายไป4ข้ออะไรของท่านนะพี่นุ มันเป็นอย่างนี้ครับผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการเมืองไทยครับพี่นุ
ถ้าพูดถึงบรรดาพรรคต่างๆที่พูดง่ายๆคือถ้าเขาเป็นรัฐบาลแล้วต่อไปปะชะดะกับฮุนเซนเนี่ยกับกัมพูชาเนี่ยที่เด่นๆก็จะเป็นพลเอกรังษีอยู่ท่านเดียวนะฮะที่นโยบายชัดเจนก็คือว่าจะจัดการสแกมเมอร์แล้วก็จะยกเลิก MOU 43 แล้วยกเลิก MOU 44 แล้วก็ปิดด่านแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ประนีประนอมกับทางกัมพูชาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพลเอกรังษีเนี่ยเนื่องจากเป็นอย่างนี้ไหมฮะจึงถูกโจมตีมากและจริงๆหมายเลขอันดับ10เนี่ยมันเป็นเรื่องประหลาดนะฮะถามดร.ผานิดนึง
คือในบรรดานักการเมืองที่มีอยู่ในสภาเราตอนนี้เลยครับตั้งแต่ไล่มาไม่ว่าจะพรรคไหนทั้งสิ้นนะครับทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทยภูมิใจไทยฝ่ายค้านพรรคส้มพรรคอะไรทั้งนั้น ที่ผ่านมา2 ปีกว่าพี่นุเห็นไหมครับว่าตั้งแต่เรารบกับกัมพูชามาปรากฏว่าไม่มีนักการเมืองไทยคนไหนวิจารณ์ฮุนเซนเลย
ถูก
ไม่มีใครแตะต้องฮุนเซนเลยด่ามาสักคำยังไม่มากล้าด่าเลยยังพากันเรียกมันท่านสมเด็จสมเด็จกันอยู่เลย นะ มีแต่พี่รังสีคนเดียวเท่านั้นแหละที่เออาร์โวยวายด่าฮุนเซนใหญ่นะครับจะสู้จะเอาเรื่องจะเอาต่างๆนานา เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัญญาณสื่อให้พวกเราคนไทยได้รู้ว่าการเลือกตั้งเดือนกุมภาที่ถึงนี้พี่น้องคนไทยเราต้องการอะไรเราต้องการพรรคเพื่อไทยเข้าไปเพื่อให้เขาเอาเงินของเรา 10,000 บาทมาแจกให้เราต่อไปไหมหรือเขาจะออกนโยบายมาลดหนี้ 180,000 บาทอะไรก็ว่ากันไป พี่น้องคนไทยคิดว่าเรื่องนี้มีความสำคัญที่สุดสำหรับประเทศนี้ไหมหรือพวกเราคนไทยอยากจะเลือกพรรคส้มเข้าไปเขาก็จะเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาก็จะการ112เขาจะบั่นทอนกองทัพไทยอ่ะถ้าพวกเราคิดว่าประเทศไทยคิดว่ารัฐธรรมนูญ60มันเลวร้ายจริงๆต้องทำลายให้ได้พี่น้องคนไทยก็กาให้เลย นะครับหรือว่าพรรคอื่นๆเขาก็มีนโยบายที่เขาแฝงไว้นะพรรคไหนเต็มไปด้วยบ้านใหญ่พรรคไหนเต็มไปด้วยคนสีเทาถ้าพวกเราคิดว่าจำเป็นมากประเทศไทยต้องได้นักการเมืองสีเทาเยอะๆก็กาพวกนี้ซะแต่ถ้าพี่น้องคิดว่ามันจำเป็นต้องได้ใครสักคนหนึ่งที่ไม่กลัวฮุนเซน พร้อมเผชิญหน้าแล้วกล้าปะฉะดะกับพวกสีเทาทุนเทาทั้งหลายพวกสแกมเมอร์ที่แอบแฝงเข้ามาในประเทศไทยถ้าพี่น้องคนไทยเห็นว่าตัวนี้คือ priority แรกผมคิดว่าพลเอกรังสีเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเท่าที่มีตอนนี้นะ เพราะคนอื่นมันไม่กล้านะ ไม่รู้ว่าไม่กล้าเพราะว่าใจปลาซิวเองหรือว่าไม่กล้าเพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันหรือมีการ ลูบหน้าปะจมูกนักการเมืองไทยทำไมทุกคนในสภามันไม่มีใครกล้าแตะไอ้ฮุนเซนเลยเห็นไหมล่ะถ้าพวกเราคิดว่ามันมีความจำเป็นนะที่เราต้องเผชิญหน้ากับฮุนเซนแล้วก็ต้องจบปัญหากัมพูชาให้ได้นะ ผมคิดว่าพวกเราคนไทยควรจะมองข้ามเรื่องปลาซิวปลาสร้อยเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจะมากล่าวหาว่าลูกน้องแกเคยอยู่พรรคส้มโน่นนี่นั่นแต่นานานะผมก็เคยอยู่พรรคส้มผมเคยอยู่พรรคอนาคตใหม่ไม่เห็นเป็นไรเลยคนเราก็เคยผ่านมานะ มันมีใครบ้างไปแต่งงานแล้วจะต้องได้แต่งงานกับสาวบริสุทธิ์หนุ่มบริสุทธิ์เท่านั้นหรือไงไม่เคยผ่านมือชายเลยนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกชีวิตคนเราก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมานะพี่นุนะลูกน้องพี่รังสีแกก็เคยไปอยู่พรรคนั้นพรรคนี้แต่ตอนนี้เขาคิดได้เขาเปลี่ยนใจอุดมการณ์เขาเปลี่ยนเขาวัยเขาอาจจะเปลี่ยนเขาอาจจะโตขึ้นเขาอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมามันทำให้สายตาเขามองโลกเปลี่ยนไปมันก็เป็นไปได้ที่จะมารวมอุดมการณ์ทางการเมืองกันต่อไปซึ่งผมมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่การที่ไปตำหนิพี่รังสีว่ามีคนเป็นพรรคส้มเคยอยู่ด้วยไร้สาระ ปัญหาคือ เติ้งเสี่ยวผิงก็เคยบอกจะแมวดำหรือแมวขาวถ้ามันจับหนูให้เราได้ก็โอเค ปัญหาตอนนี้เราคิดว่าปัญหาเรื่องหนูเนี่ยคืออะไรปัญหาเรื่องหนูตอนนี้คือ เราต้องการปราบฮุนเซนใช่ไหมเราต้องการปราบสแกมเมอร์ใช่ไหมเราต้องการทำลายทุนเทาให้ไหมใช่ไหมเราต้องการสถาปนาความมั่นคงของไทยให้ได้ไหม ถ้าประชาชนคนไทยคิดว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุด ผมคิดว่า มันจำเป็นแล้วแหละที่ต้องมองหาคนอย่างพี่รังสีนี่แหละมันมีแกคนเดียวแหละที่จะมาจัดการเรื่องนี้ได้นอกนั้นนักการเมืองไทยไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องพวกนี้เลยครับ
ด้วยความเป็นธรรมนะฮะ ตลอดเวลาที่ทำรายการมาเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นนักการเมืองหรือสสคนไหนเนี่ยด่าคุณเซนอ้าวยกเว้นนายกอนุทินเราเข้าใจนะฮะว่าตำแหน่งนายกจะด่าคุณเซนเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้แต่พรรคเพื่อไทยเรายังไม่เคยเห็นสสพรรคเพื่อไทยมาด่าคุณเซนไม่ต้องด่าแรงนะแค่พูดคำว่าไอ้คุณเซนยังไม่มีคนไหนออกมาพูดเลย
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพลเอกรังษีเนี่ยด่าคุณเซนได้ยับที่สุดแล้วฮะตั้งแต่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เกลียดคุณเซนจะเลือกพลเอกรังษีก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่คำถามต้องถามอย่างนี้ฮะ ว่าจำนวนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย1 ถึง 9เนี่ยโฟกัสก่อนหมายเลข1เนี่ยคือชื่อคุณคริสโปตนันซึ่งเคยอยู่เป็นผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ก่อตั้งพรรคร่วมกับคุณธนาธรเขาก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนี้เนี่ย ทำไมพลเอกรังษีไปจับมือกับคนที่ชื่อคริสซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง พรรคอนาคตใหม่คำถามที่ถามดร.พามคือ ก่อตั้งมันไม่ผิดหรอกแต่ถามง่ายๆคือตรงเป้าเลยคริสโปตนันเนี่ยดร.พามเคยคุยแล้วเขาล้มเจ้าไหมฮะ
ไม่ล้มแน่นอนคริสไม่ล้มแน่นอนคริสเป็นนักกฎหมายสายเศรษฐศาสตร์พี่นุคริสเข้าร่วมอนาคตใหม่อย่าลืมนะผมก็เป็น FC อนาคตใหม่เก่าเหมือนกันครับพี่นุครับหลายคนเทคโนแครตนักวิชาการหัวสมัยใหม่ในมหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัยที่เราสนใจอนาคตใหม่นะเพราะเราสนใจในการปรับโครงสร้างทางสังคมด้วยเศรษฐกิจนะครับเราคิดว่าเราต้องการแก้ปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจจะปฏิรูปเศรษฐกิจยังไงจะฟื้นฟูประเทศยังไงทำไงประเทศยังไงไทยให้หายจน นะแต่ว่าในอนาคตใหม่มันก็มีหลายฝ่ายเข้ามาปนกันนะมีทั้งคอมมิวนิสต์เก่ามีทั้งหัวก้าวหน้ามีทั้งนักวิชาการมีทั้งคนบ้าอะไรเยอะแยะนะพี่นุแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมามันรวมกันได้เพราะเราต้องการให้ไปในทิศทางที่ประเทศนี้ดีขึ้น นะคุณคริสเนี่ยเขาเป็นสายเศรษฐศาสตร์ แต่ว่าพออนาคตใหม่เติบโตไปเป็นก้าวไกลปรากฏว่าข้างในเนี่ยมันมีการช่วงชิงอำนาจกัน สายเศรษฐศาสตร์สายคริสต์สายอะไรพวกนี้สายปฏิรูปเศรษฐศาสตร์นะปรากฏว่าพวกคริสต์มันแพ้ พวกที่ชนะก็คือสายธนาธรสายปิยบุตรซึ่งเขามีอิทธิพลเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะเขาเป็นนายทุน นะปรากฏว่าสายของธนาธรสายของปิยบุตรนะเขาคือสายไม่เอาสถาบันเขาคือสายต่อต้าน112พี่น้องครับ พี่น้องครับพรรคอนาคตใหม่เนี่ยสมัยก่อนนะยังไม่ได้แตะต้อง112อะไรมากมายนะส่วนใหญ่เขาจะพูดเรื่องการ สร้างระบบเศรษฐกิจสร้างโอกาสใหม่ๆให้ประเทศไทยประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าแต่ว่าพอมาเป็นก้าวไกลเนี่ยนโยบายตั้ง300ข้อที่เขาหาเสียงกับประชาชนเอาไว้เนี่ยเขาทิ้งไปหมด พี่นุครับเขานั่งหน้าตั้งตามมาซัด112อย่างเดียวเลยเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้น มันก็ต้องยอมรับหรอกครับว่าคริสมันจะอยู่ต่อยังไงมันไม่ใช่มันนะคริสก็บอกเอากูมาเพราะกูอยากเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่ว่าพรรคก้าวไกลทิ้งจากอนาคตใหม่กลายเป็นว่ากูจะเป็นพรรคล้มเจ้ากูจะเอาแต่เรื่อง112เห็นไหมมันไปด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องแยกย้ายครับพี่นุนี่คือสิ่งที่คริสต้องแยกย้ายออกมานะไม่ใช่แค่คริสนะผมก็เคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เชียร์พรรคอนาคตใหม่ ผมก็เลิกครับผมก็รับไม่ไหวนะครับไอ้เรื่องทำดีๆต่างๆนานาผมน่ะสนับสนุนนะพี่นุนะครับจะทำรัฐสวัสดิการจะดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ดูแลคนพิการต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นเรื่องดีแน่นอน นะครับเราสนับสนุนแต่ปรากฏว่าพอพวกคุณเข้าไปในสภาพวกคุณมีอำนาจขึ้นมาปรากฏว่าไอ้สายล้มเจ้าสายหัวรุนแรงสายคอมมิวนิสต์สุดโต่งดันขึ้นมามีอำนาจแล้วก็ครอบงำเอาไว้กลายเป็น แทนที่พรรคอนาคตใหม่จะกลายเป็นพื้นที่ของนักคิดนักสร้างสรรค์นักปราชญ์ไปปะทะ สติปัญญากันกลับกลายเป็นไม่ใช่กลับกลายเป็นเต็มไปด้วยคนมองโลกในแง่ร้ายคนที่เกลียดชังประเทศตัวเองนะแล้วก็พวกนี้พอมีอำนาจก็ดึงคนที่เป็นประเภทเดียวกันมา เพราะฉะนั้นคนที่เราไม่ใช่เราจะอยู่กับทำไมพี่นุครับตัวผมเองผมก็อยู่ต่อไม่ได้ครับนะครับเพราะผมไม่เคยมีอะไรเดือดร้อนกับสถาบันผมไม่เคยได้รับความอันตรายเดือดร้อนอะไรจาก112ผมจะไปอยู่ด้วยทำไมพวกคุณคริสพวกอะไรพวกนี้เขาก็อยู่ด้วยไม่ได้เหมือนกันเขาไม่เห็นด้วยนะมันเป็นอย่างนี้นะพี่นุครับตอนนี้ข้างในพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมันไม่ได้ว่าเป็นเนื้อเดียวกันพรรคก้าวไกลมันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันมันมีการแข่งกันระหว่างสายต่างๆเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสายที่ไม่เอาสถาบันสายล้มเจ้าเขาครองอำนาจ เท่านั้นเองครับพี่นุเป็นอย่างนี้ครับ
ถือว่าดร.พามเคลียร์นะฮะว่าคริสเนี่ยที่อยู่ในปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งของพรรคเศรษฐกิจเนี่ยเคยอยู่พรรคอนาคตใหม่ก็จริงแต่เขาไม่ใช่พวกล้มเจ้านะฮะเพราะฉะนั้นจะด้วยความเป็นธรรมแต่ จะบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะหาโอกาสคุยกับคุณคริสโปตนันเนี่ยแล้วก็ถามตรงๆเลยว่าคุณล้มเจ้าหรือเปล่าเอาง่ายๆคุณมีแนวคิดความคิดเดียวกับคุณปิยบุตรหรือเปล่าที่จะต่อต้าน112อ่ะเดี๋ยวเราจะถามนะแต่ตอนนี้ได้ความเป็นธรรมในฐานะที่ดร.พามเนี่ยเคยพูดคุยกับคุณคริสมาก่อนนะฮะแต่ทีนี้มันไม่ใช่คุณคิดคนเดียวโอเคมันจะมีหมายเลข5หมายเลข5เนี่ยปฏิริษีหมายเลข5เนี่ยชื่อพันลิศเสรีเรืองฤทธิ์ คนนี้เนี่ยเคยไปถ่ายรูปกับคุณยิ่งลักษณ์เสื้อแดง แล้วก็อยู่ในขบวนการที่ต่อต้าน 112 ด้วย ตกลงคนนี้เนี่ยยังไงกันแน่ฮะ ชื่อพริษฐ์เนี่ยฮะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
คนนี้ชื่อเล่นซูชิพี่นุนะครับ ซูชินี่ก็ผมก็ไม่ได้คุยอะไรลึกซึ้งมากนะแต่ว่าคือซูชิเขาก็เป็นคนหนุ่มนะครับเขาในบรรดาแก๊งเส้นด้ายนะเขาน่ะเด็กสุดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมสัมผัสดูนะเขาน่าจะเป็นคนที่ เติบโตมาจากม็อบ น่าจะเป็นใน generation เดียวกันกับเขาเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่หัวก้าวหน้ามากคนหนึ่งเหมือนกันเขาคงสนใจการเมืองมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นน่ะเขาเป็นไปได้ที่เขาจะไปอยู่กับม็อบเสื้อแดง เขาไปร่วมชุมนุมกับม็อบเสื้อแดงมีการเคลื่อนไหวเหมือนความคิดก็เปลี่ยนไป อย่าลืมนะว่าคุณธนาธรเนี่ยก็เติบโตมาจากม็อบเหมือนกันนะ สมัยเรียน ปริญญาตรีเรียนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาก็ไปม็อบเหมือนกันนะครับพวกคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนอะไรพวกนี้เขาก็ไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นความคิดมันก็เปลี่ยนไปหลายๆคนก็เติบโตมาอย่างนี้พี่ไทยกรเนี่ยก็โตมาจากม็อบ พี่ไทยกรพลสุวรรณเราเนี่ยนะครับพี่ตู่จตุพรเนี่ยก็เติบโตมาตั้งแต่ม็อบ35ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนก็มันมีจุดเริ่มต้น แต่หลังจากนั้นน่ะมันจะเติบโตขึ้นพี่นุนะครับทุกคนจะได้สัมผัสได้เรียนรู้ได้อะไรไป ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนนะถ้าพี่นุสังเกตให้ดีเนี่ย คนที่เข้าเป็นม็อบ3 นิ้วคนที่เข้าไปด้อมส้มนะผมสังเกตครับว่าลูกศิษย์ผมนี่พี่นุครับ เด็กปี1ปี2ปี3ที่เข้าไปร่วมกับเขานะส่วนใหญ่แล้วพอจบออกไปทำงานเนี่ยจะไม่เอาแล้ว นะครับเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าไปร่วมในสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยไปนิยมชมชอบกับพรรคก้าวไกลพรรคส้มนะแต่พอจบออกไปทำงานเนี่ยพากันเปลี่ยนความคิด เพราะอะไรครับเพราะในชีวิตจริงๆมันไม่ได้เป็นเหมือนกับที่พากันท่องในตำราไม่ใช่ว่ามาเลิกเย็นวันศุกร์ก็พากันมาเปิดตำรา ไอ้คอมมิวนิเฟสโตมาท่องตำรามาร์กเองเกลแล้วก็มาพูดวิพากษ์วิจารณ์อวดฉลาดกันไปแต่พอเรียนจบมหาวิทยาลัยไปเองต้องไปทำงานเองต้องไปตอกบัตรตอนเช้าเดี๋ยวเองก็ต้องมีแฟนครอบครัวแฟนก็กดดันเองมีรถหรือยังมีบ้านหรือยังมีเงินสินสอดเท่าไหร่จะไปแต่งงานกับลูกสาวเขานะชีวิตจริงๆขึ้นไปมันมีอะไรซับซ้อนสับสนวุ่นวายดูแลพ่อแม่ต่างๆนานาปรากฏว่า ทุกคนโตขึ้นพี่หนูทุกคนโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เขามองย้อนกลับไปมันไม่ได้มีอะไรง่ายเลยตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยสุขสบายแล้วก็ท่องตำรามาเถียงกัน ผมสังเกตว่าใครก็ตามที่เกี่ยวกับ3 นิ้วทั้งหลายลูกศิษย์ผมนะครับจบออกไปเลิกทุกคน ไม่ได้คิดได้ไม่ได้มาต้องหันมาจงรักภักดีอะไรนะพี่นุแต่เขาเติบโตขึ้นไปชีวิตนั่นแหละสอนให้เขาโตขึ้นเขารู้ข้อเท็จจริงของชีวิตมันไม่มีใครอยู่งั้นต่อไปเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกันครับคุณซูชิเอ่ยคุณคริสเอ่ย หรือใครๆเอ่ยนะครับในวัยหนึ่งเขาก็คิดว่าเขาถูกต้องเขาก็เต็มที่เขาก็สู้มันตรงนั้นแต่เวลามันจะหล่อหลอมเขา นะพี่ตู่จตุพรของเรานี่ตอนนี้นี่ก็หัวแถวขบวนในการสู้กับพรรคเพื่อไทย อย่าลืมนะว่าพี่ตู่นี่เป็นระดับสสเข้าไปติดคุกไม่รู้กี่รอบเพื่อท่านทักษิณนะพี่นุเห็นไหม เวลามันเปลี่ยนไปมันหล่อหลอมแกให้กลายเป็นผู้ใหญ่พี่ไทยกรอีกโอ้โหสู้มาทั้งชีวิตเหมือนกันนะตอนนี้แกก็เปลี่ยนไปมุมใหม่ นักวิชาการหลายๆท่านก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบนี้นะพี่นุเพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่า เราอย่าได้ไปตีตราอย่าไปบอกว่าใครเคยทำผิดพลาดอะไรจะต้องเลวร้ายขนาดนั้นไปตลอดนะครับขนาดโจรเข้าคุกออกมาเนี่ยเขาก็ยังให้โอกาสกลับใจได้เพราะฉะนั้นยิ่งความคิดทางการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับทุกคนทุกคน สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเวลาเปลี่ยนไปเมื่อวัยมันเพิ่มขึ้นเมื่อเจออะไรต่างๆนานา กระทบเข้ามาในชีวิตตัวเองนะความคิดจะเปลี่ยนไปเอง มันเป็นอย่างนี้ครับพี่นุครับ
ถ้าฟังจากดร.พราหมณ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งตัดสินคนที่ชื่อว่าพนิษฐ์หรือว่าซูชินะฮะเพราะว่าเขาอาจจะต้องเติบโตทางความคิดนะฮะเวลาเปลี่ยนความคิดทางการเมืองก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องฟังความคิดในปัจจุบันของเขาด้วยว่าเป็นยังไงอ่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะ mark เอาไว้แล้วก็จะหาโอกาสคุยกับคุณพนิษฐ์นะฮะว่าคุณเนี่ยยังชู3นิ้วอยู่หรือเปล่าแต่ที่สำคัญก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยเขาหล่อหลอมมาแล้วก็อยู่ในพรรคเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคเศรษฐกิจวันนี้เนี่ย1 ถึง 10ก็น่าจะมีเนื้อเดียวกันที่มีความคิดไปในทางเดียวกับพลเอกรังษีเพราะว่าถ้ามันอยู่ ความคิดมันตรงข้ามกันหรือขัดแย้งกันเนี่ยพลเอกรังษีก็คงจะไม่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ ผมพูดถูกต้องใช่ไหมครับ
ก็คือต้องยอมรับว่าถ้าใครได้สัมผัสได้คุยนะครับฟังบทสัมภาษณ์จะเป็น5คนแรกหรือ4คนต่อมา9คนแรก10คนแรกเหล่านั้นน่ะผมต้องเรียนตามตรงนะครับพี่น้องครับว่าพวกนี้ไม่ได้ฉลาดถึงเสี้ยวของพี่รังสี เพราะฉะนั้นไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่พวกนี้จะชักใยบงการอะไรพี่รังสีมีแต่แกนั่นแหละจะไปบงการคนอื่น พี่น้องครับ พี่รังสีน่ะฉลาดเป็นกรด นะครับแล้วเป็นทหารแบบพวกนอกกรอบพี่รังสีนะ แกไม่ใช่นักทหารแบบขนบนิยมที่ต้องปฏิบัติการตามขั้นตอน1 2 3นะแกเป็นคนที่ใช้วิธีไหนก็ได้ขอให้ชนะสงคราม เพราะฉะนั้นน่ะผมบอกเลยว่าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนั้นน่ะมาเพราะว่าศรัทธาพี่รังสีมาเพราะว่าอยู่ใต้อิทธิพลของพี่รังสีและพี่รังสีนะมีอำนาจเต็มในการบริหารพวกนี้แต่ที่พี่รังสีเอาตัวเองไปอยู่ลำดับที่10นะ สำหรับผมนะผมมองว่าพี่รังสีแกบ้าพี่หนูแกเป็นคนบ้าเลือดนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านักการเมืองทั่วไปนะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนเป็นหัวหน้าพรรคคนสำคัญนะเขาก็จะพาอยู่ปฏิริสกันลำดับที่ต้นๆเพื่อเป็นหลักการันตีว่ายังไงเขาจะได้เข้าสภา
อืม
ซึ่งพวกลำดับต้นๆน่ะหนึ่งก็ต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลสองก็คือนายทุนนะครับคนสำคัญต่างๆนาที่ดูแลพรรคตรงนั้นเพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้ก็ต้องการันตีว่าต้องได้เข้าสภาแต่ว่าพี่รังสีน่ะแกบอกแล้วนะว่าแกมาเนี่ยเพื่อทำภารกิจให้เสร็จแกต้องการคือ1ทำรถไฟความเร็วสูง2ทำโอเชียนลิงก์3แก้กฎหมายประหารชีวิตให้ได้ใครคอร์รัปชัน4ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมพี่นุครับเพราะฉะนั้นแกเอางานเป็นตัวตั้ง แกไม่ได้เอาจากว่าอำนาจของใครจะได้มากที่สุดใครจะได้ จ่ายเงินมากที่สุดซึ่งพรรคแกมันไม่มีนายทุนด้วยนะ เพราะฉะนั้นน่ะเมื่อแกเอางานมาเป็นตัวตั้งปุ๊บเนี่ยแกมีอิสระที่จะบริหารตำแหน่งยังไงก็ได้พี่นุครับเพราะว่าแกไม่ได้เอาตำแหน่งไม่ได้เอายศถาใครมาเป็นตัวตั้งไม่ได้เอาตำแหน่งของแกมาเป็นตัวตั้ง แกจัดทุกคนตามภาระหน้าที่ตามหน้าที่ที่ต้องทำแกถึงบอกไงว่าไอ้9คนแรกนะมอบหมายให้เข้าไปในสภาน่ะจะต้องไปทำข้อ3กับข้อ4ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติพวกนี้มันเป็นนักกฎหมายทั้งนั้นไอ้9คนแรกนะพี่นุนะครับมันต้องใช้ฝ่ายนิติบัญญัติเข้าไปในการแก้ไขกฎหมายซึ่งมันไม่ง่ายแน่นอนครับนะครับในการที่ให้นักการเมืองทั้งหลายไปช่วยกันออกกฎหมายว่าถ้าใครโกงแล้วให้ฆ่ามันน่ะมันจะมีนักการเมืองคนไหนช่วยไหม จริงไหมมันจะต้องใช้ระดับมืออาชีพมากนะครับในการให้คนช่วยกันเซ็นชื่อว่าจะเอามึงฆ่าเอามึงไปฆ่าทิ้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะใครจะยอม เห็นไหมล่ะ
ถูก
พี่รังสีแกเอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งแกก็เลยเอา9คนแรกเข้าไปแล้วพวกมึงต้องทำข้อ3กับข้อ4ให้จงได้ แล้วเขาเขียนไว้เป็นเงื่อนไขในพรรคเขานะครับไอ้9คนแรกจะไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องอะไรในตำแหน่งบริหาร จะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีจะไม่มีตำแหน่งอะไรทั้งนั้นพวกมึงไปจัดการกฎหมาย2ข้อนั่นแหละนะหาทุกวิถีทางใน4ปีเนี่ยจะต้องมีนักการเมืองถูกประหาร จะต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้ได้ ส่วนพี่รังสีเนี่ยแกเริ่มลำดับที่10แกไปไม่ว่ายังไงแกก็เป็นแคนดิเดตนายกพี่หนูแกก็บอกเรียบร้อยแล้วแกจะเข้ามาบัญชาการ ทำรถไฟความเร็วสูงกับทำโอเชียนลิงก์ให้ได้ เห็นไหมแกก็ไปในตำแหน่งบริหารเพราะฉะนั้นแหละนี่คือสิ่งที่พี่รังสี เอามาเป็น indicator เอามาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าใครควรอยู่ตำแหน่งไหนแกใช้ภาระงานเป็นตัวตั้งในขณะที่พรรคการเมืองต่างๆน่ะเอาอำนาจมาเป็นตัวตั้งเอาเงินมาเป็นตัวตั้งใครออกตังค์มากกว่าก็ได้อยู่ลำดับต้นๆ จริงไหมล่ะดูเพื่อไทยสิคนเก่งมากมายถ้าไม่ใช่ชินวัตรมึงจะได้อยู่ข้างหน้าไหมล่ะ จริงไหมล่ะพี่นุแม้แต่พรรคส้มเองเจ้าของประชาธิปไตยนะถ้าไม่ใช่สายคุณเอกธนาธรจะได้มีเก้าอี้ไหมมีผลงานขนาดไหนเขายังไม่ให้ลงสสเลยพี่นุนี่ไง ต้องตัดสินพิจารณาพี่รังสีตรงนี้นะผมคิดว่าคนแบบนี้มันบ้าดีนะพี่นุครับก็คือแกเข้ามาเพื่อจะมาทำงาน แกตั้งใจก็จะมาทำงานถึงขั้นจัดเตรียมคนไว้ตาม priority ของการทำงาน ในขณะที่พรรคอื่นๆเขา priority ว่าใครจะมีอำนาจมากกว่าใครออกเงินมากกว่า เรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลยสิ่งที่พี่รังสีทำไปเนี่ยน่าสนใจมาก
ครับ
นะครับมันจะได้เนื้อได้หนังนะถ้าคนแบบนี้ได้เข้าไปในสภาจะได้งานพี่นุครับ
ก็ถือว่าพลเอกรังสีชัดเจนนะคะว่า 1-9 เนี่ยจะเข้าไปเป็นสสจะต้องทำเรื่องปฏิรูปกฎหมายประหารชีวิตเอาเรื่องคดีเรื่องงานสอบสวนเนี่ยสืบสวนสอบสวนเนี่ยออกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแยกออกไปเรื่องนิติเวชเหมือนกันเพราะพลเอกรังสีเคยพูดเรื่องนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเราเลือก4ล้านคะแนน4ล้านคะแนนเนี่ยเข้าไปเนี่ยถึงพลเอกรังสีแน่นอนเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่พลเอกรังสีพูดเนี่ยแล้วก็ได้ทำจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพลเอกรังสีเนี่ยไม่ได้ทำตามที่พูดเนี่ยบอกเลยว่าโดนหักคอแน่นอนเอาพูดแบบตรงๆนะอันนี้พลเอกรังสีถือว่าทำสัญญาประชาคมกับกองเชียร์ของไว้แล้ว
ขอเสริมนิดหนึ่งพี่นุคือพี่รังสีไว้นะครับคือพี่รังสีเนี่ยแกมาจากครอบครัวเชื้อสายจีน แล้วก็เป็นเชื้อสายจีนเพียวๆด้วยนะครับเขาจะแต่งงานกันในเครือในหมู่แซ่จีนด้วยกัน นะครับพี่รังสีเนี่ยแทบพูดได้ว่าเลือดจีน 100% นะครับไม่ได้ผสมชาติพันธุ์กับไทยนะ เพราะฉะนั้นคนจีนเนี่ยเขาไม่นิยมที่จะมาเป็นทหารมารับราชการถึงมารับราชการก็ไม่รุ่งครับ แต่พี่รังสีที่พี่รังสีภูมิใจที่สุดคือแกบอกเลยว่า เฮ้ยกูเป็นลูกจีนแต่กูได้เป็นพลเอกอะ นี่มันสูงสุดของการรับราชการทหารมันนั่นคือความภูมิใจสูงสุดของแกเลยนะ เพราะฉะนั้นนะบอกเลยครับว่าแกผ่านจุดสูงสุดของชีวิตแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแกไม่เอาเกียรติภูมิที่แกภูมิใจตรงนี้นะมาแลกหรอกครับเพื่อที่จะเข้าไปในสภาแล้วทำอะไรไม่ได้ทำให้มันเสียหายแล้วได้แต่พูดแล้วเข้าไปทำอะไรไม่ได้นะ แกเคยพูดเลยนะบอกว่าผมเป็นนายพลแล้วผมเป็นพลเอกแล้วผมไม่ยอมกลายเป็นหมาแน่นอน
อืม
เพราะว่าถ้าแกเข้าไปแล้วทำอะไรไม่ได้นะแกจะ พัฒนาจากพลเอกนะมาเป็นหมาทันทีซึ่งพี่รังสีไม่ยอมแน่ และที่แกจัดคนวางตำแหน่งต่างๆนานาปฏิริษีนั่นนี่นั่นนะเพราะอะไรเพราะแกจะไม่ยอมเป็นหมาแน่ๆแกจะทำให้สำเร็จพี่นุคอยดูเลย
ครับ
พี่รังสีเป็นแบบนี้
ครับ พลเอกรังษีแกก็ชัดนะวันนั้นแกบอกว่าแกไม่ถนัดงานกฎหมายเพราะฉะนั้นแกจะไม่เข้าไปเป็นสสเพราะแกไม่ถนัดงานกฎหมายให้1-9จัดการไปส่วนแกจะเป็นผู้บริหารอันนี้ให้ข้อมูลนิดนึงของพลเอกรังษีไปคว้ามาแล้วนะฮะไปค้นมาตอนที่ท่านเป็นผอ.ช่อง5เนี่ยตอนที่ท่านถูกปลดเนี่ยมันคืออย่างนี้ก็คือว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ให้นำเสนอข่าวเรื่องกรณียูเครนกับรัสเซียท่านไม่อยากเอาข่าวจากตะวันตกที่ใส่ไคไม่เป็นความจริงท่านก็เลยทำข่าวที่เป็นเรื่องจริงของรัสเซียทีนี้เนี่ยมหาอำนาจก็ไม่โอเคกับแกก็คือเหมือนเข้าข้างรัสเซียเขาก็เลยบีบบังคับแกก็เลยโดนปลดไปแล้วต้องบอกว่าช่อง5เนี่ยตั้งแต่มาเปลี่ยนไปเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยช่อง5ขาดทุนมาตลอดนะฮะพนักงานช่อง5เนี่ยไม่ได้รับโบนัสมานะแต่ว่าตอนพลเอกรังษีมาเป็นผอ.เนี่ยพนักงานช่อง5ได้โบนัสนะครับเพราะว่าถ้าพลเอกรังษีเนี่ยเอาเรื่อง OTOP นะฮะก็คือเอาสินค้า OTOP ทั้งหลายแหล่เนี่ยมาขายที่หน้าช่อง5ผ่านช่อง5โดยที่ใช้ไปรษณีย์ไทยเนี่ยเป็นคนจัดการแล้วก็เอาสินค้าที่ไปขายต่างประเทศด้วยอันนี้ต้องให้เครดิตท่านพลเอกรังษีอันนี้ไปสืบมานะด้านที่หลายๆคนเนี่ยไม่ทราบมาแล้วก็หลายคนไปเบมท่านเกี่ยวกับมีผลงานอะไรตอนไปทำที่ช่อง5เอานี้ก็มานำเสนอกัน
สิ่งที่พวกเราคนไทยไม่ควรจะหลงลืมเด็ดขาดคือ priority ของวิกฤตที่ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้า ประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาอะไรครับพี่น้องประชาชนครับ ประเทศไทยตอนนี้เรา priority สำคัญของเราคืออะไรพี่รังสีเสนอว่าหนึ่งเราต้องจัดการวิกฤตเศรษฐกิจให้ได้ สองเราต้องแก้ปัญหาวิกฤตความมั่นคงทั้งสงครามระดับโลกและสงครามชายแดนกัมพูชา และข้อต่อมาคือเราต้องจัดการวิกฤตทุจริตคอร์รัปชันที่มันกัดกินประเทศไทยมายาวนาน เพราะฉะนั้นไอ้สามข้อนี้คือสิ่งที่พี่รังสีมุ่งมั่นที่จะจัดการให้สำเร็จ แล้ว พวกผมหลายคนเนี่ยไปร่วมงานกับพี่รังสีเพราะพวกผมศรัทธาในสามข้อนี้ที่พี่รังสีจะลุยกับข้อนี้ เห็นไหมล่ะเขากำลังจะกอบกู้ประเทศไทยให้รอดพ้นเราจะเอาชนะกัมพูชาพี่น้องครับ ตอนนี้ไม่มีใครทำได้แต่ถ้าพี่รังสีขึ้นมาเมื่อไหร่นะฮุนเซนมึงตุยแน่นะ หลังจากนั้นนะ พี่รังสีนะจะทำให้ประเทศไทยปลอดภัยจากสงครามโลกเราจะต้องรอดพ้นจากเงื้อมมือของจีนอเมริกาที่เขาจะมาตีกัน หลังจากนั้นเราต้องมาจัดการกวาดบ้านของเราไอ้พวกปลิงทั้งหลายพวกราชการนักการเมืองทั้งหลายที่มาสูบเลือดในประเทศไทยเราต้องทำลายมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านรังสีต้องการทำนะมันยิ่งใหญ่เขาจะทำเพื่อประเทศไทย ผมก็ต้องถามย้อนกลับไปที่พี่น้องคนไทยว่าเราจะทำลายผู้ชายคนนี้ทำลายผู้ชายที่ใช้ทั้งชีวิตแลกเพื่อจะทำเรื่องนี้ เพียงแค่ว่ามีคนมาบอกว่ามันกินส้มมันเป็นสีส้ม นะผมบอกเลยมันจะกินส้มแล้วจะเป็นไรมันจะกินแตงโมด้วยก็ได้มันจะกินอะไรก็กินสิตราบใดที่มึงปราบ3ข้อนี้ให้กูได้ซึ่งประเทศไทยไม่มีนักการเมืองคนไหนสนใจ3ข้อนี้เลย มีแต่จะมาแจกเงินมีแต่มาแก้รัฐธรรมนูญมีแต่มาแก้112มาทำลายกองทัพไทยประเทศนี้จะได้อะไรขึ้นมา พี่น้องประชาชนอย่าหลงประเด็นนะครับเรากำลังมีปัญหาอะไรกับประเทศไทยเราก็มีปัญหาเรื่องอันตรายอยู่ไหมหรือเราจะเอาประเทศไทยไปแลกเพราะมีคนมายัดเยียดไข่ให้เป็นสีส้มให้เป็นสีแดงให้เป็นสีน้ำเงินเหรอ มันใช่เหรอมันใช่เวลาที่ต้องมาเล่นกีฬาสีต่ออีกเหรอพี่นุวิกฤตมันขนาดนี้นะกัมพูชามันมาตีเราแล้วนะ
ครับ
เป็นอย่างนี้ครับพี่นุ
ก็บอกกับผู้ชมนะครับถ้าอยากได้นักการเมืองเนี่ยที่จะไปต่อสู้กับคุณเซนนะฮะก็ชัดๆก็เลือกพลเอกรังษีก็เลือกให้ถล่มทลายไปเลยนะฮะ4 ล้านคะแนนฮะพลเอกรังษีจะได้เข้าไปเป็นสสเป็นรัฐมนตรีนะครับและที่สำคัญสำหรับคนที่รักเพื่อไทยเนี่ยรักสีแดงเนี่ยถ้าคุณยังรักสสเขตเนี่ยก็ไม่เป็นไรคุณก็กะให้เพื่อไทยไปแต่ว่าสสปฏิริษก็แบ่งไปให้พรรคเศรษฐกิจปฏิริษเนี่ยคุณเลือกเพื่อไทยไปคุณก็ได้รัฐมนตรีเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่ารัฐมนตรีเพื่อไทยเนี่ยเข้าไปก็ไปหน่อมแนมอ่อนข้อให้กับทางกัมพูชาเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนน เขตคุณเลือกเพื่อไทยก็ได้ถ้าคุณจะเป็นสีแดงแต่ ปฏิริษเนี่ยคุณไปเลือกให้กับพรรคเศรษฐกิจเบอร์11แล้วกันนะอยากให้ท่านเข้าไปจัดการกับคุณเซนซะหน่อย
พี่น้องคนไทยครับ ก็พี่น้องคนไทยเรายังกาให้พรรคเพื่อไทยตั้ง10 ล้านเสียงยังให้ได้กาให้พรรคส้ม14 ล้านยังกาให้ได้ แล้วทำไมจะกาให้พ่อใหญ่รังสีแค่4 ล้านคะแนนเนี่ยมันลำบากตรงไหนไม่เห็นเป็นไรเลยใครจะมาบังคับเราได้เรามีสิทธิ์กาใหม่ถ้าพลรังสีเข้าไปทำได้เราก็โชคดีถ้าทำไม่ได้ก็ไล่กันหนีมันมีความจำเป็นอะไรที่ทำไมจะต้องกันไว้ให้เพื่อไทยต้องได้10เท่าเดิมห้ามพร่องลงมานะประชาชนคนไทยต้องกาเพื่อไทยให้ได้10 ล้านเท่าเดิมเลยไงพรรคส้มไม่ว่ายังไงก็ต้องให้เขาได้14 ล้านเท่าเดิมเหรอ ผมว่าไม่ใช่นะ โลกยุคสมัยใหม่พวกเราคนไทยได้ข้อมูลข่าวสารเยอะแล้วนะพี่นุผมว่าพี่รังสีดีไม่ดีอาจจะได้ถึงได้เยอะกว่า4 ล้านก็ได้ใครจะไปรู้พี่นุ
ครับใครที่ยังรักสีส้มอยู่นะฮะก็คุณก็เลือกสสเขตสีส้มไปนะฮะแต่ว่าสสปฏิริษเนี่ยแบ่งมาให้กับพลเอกรังสีนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าถ้าปฏิริษเนี่ยพรรคส้มไปเนี่ยไม่มีสสพรรคส้มคนไหนจะไปต่อกรกับกัมพูชาได้เลือกไปรัฐมนตรีของพรรคส้มเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเป็นใครแต่ถ้าเลือกพรรคเศรษฐกิจเนี่ยได้ท่าน
พรรคส้มเข้าไปมีแต่ไปช่วยฮุนเซนนั่นแหละ <laughs> มีแต่มาด่าทหารเราต่อ
ครับ ก็จบรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ถั่งเช่าคนที่ไทย ถั่งเช่ามอเกษตร สนใจก็ 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดคนที่ไทย วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ